สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวสุชาดา คำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมพิธีรับรุ่งอรุณแห่งความสุข ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์เก้ารูป ณ วัดตะพังเงิน อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ร่วมงานพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย โดยมีนายวิรุณ พันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีบวงสรวงบูรพกษัตริย์สุโขทัยทุกพระองค์ เวลา เก้านาฬิกา นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำร่างแผนปฏิบัติการระดับชาติว่าด้วยธุรกิจกับสิทธิมนุษยชนระยะที่สอง ในรูปแบบออนไลน์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายเกิดโชค เกษมวงศ์จิต อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นประธานการประชุม พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวนสองราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนสามคน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางทิติรัตน์ โพกลาง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมพนักงานตรวจความปลอดภัย ตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล ระบบ Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานพิธีเปิดอบรม วันที่ สิบเก้า มกราคม สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางสังคมด้านแรงงาน ด้วยมาตรฐานแรงงานไทย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการเปิดการอบรม วันที่ ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการจัดอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพสถานประกอบกิจการ ตามแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในการเปิดการอบรม นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมอบรมหลักสูตร หลักการบริหารแรงงานสัมพันธ์ภายใต้วิกฤต ผ่านรูปแบบออนไลน์ด้วยระบบ Zoom Cloud Meeting ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนางนิตยาโพสุข ผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงานเป็นประธานการประชุม นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุโขทัย และคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมกราคม ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุโขทัยชั้น สี่ โดยมีนางสาววิริยาภรณ์ เปรมโพ แรงงานจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานการประชุม พนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการรับคำร้องทุกข์จำนวนหนึ่งราย ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวนหนึ่งคน ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวใกล้รุ่งชูศรี นิติกรชำนาญการ และนายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ออกตรวจบูรณาการในพื้นที่อำเภอศรีสำโรง ร่วมกับสำนักงานจัดหางาน และสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ในกิจการประเภทก่อสร้าง หนึ่งแห่ง จำนวนลูกจ้าง ยี่สิบเก้า คน เพื่อแนะนำและตรวจสอบสภาพการจ้างการทำงานของลูกจ้างต่างด้าว ไม่พบปัญหาการค้ามนุษย์ หรือการใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นางสาวสุชาดา ขำอเนก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่หนึ่ง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนมกราคม พ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สอง สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม นายไพรัตน์ พรหมจีน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย มอบหมายให้นายอนุพงษ์น้ำใส นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมการประชุมคณะทำงานเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัย ณ ห้องประชุมคีรีมาศชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการประชุม พนักงานตรวจแรงงาน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ดำเนินการให้คำปรึกษาปัญหาด้านกฎหมายแรงงานจำนวนหนึ่งราย ประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ